ได้ เรามาลุ้นพร้อมๆกันนะ ทำใจดีๆอย่าคิดมากนะ
ม่านฟ้า ข้าไม่อยากเปิดเลยข้าใจไม่ดี ข้ากลัวว่าเปิดมาแล้วข้าจะมองไม่เห็นเหมือนเดิมเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา
อย่าคิดมากสิ
เฮ้ย เออ
ทำไมพูดแบบนั้นล่ะ ม่านฟ้าเป็นกำลังใจให้อยู่เชื่อม่านฟ้าสิ
หมอหมอ
ผาลือต้องกลับมามองเห็นเหมือนเดิม
หมอก็บอกแล้วว่ามีทางรักษาหาย เองก็ต้องเชื่อองค์หญิง
นี่หมอที่ไหนเนี่ยคนสุดท้ายที่ไหนเนี่ย
ฮะ
ใช่หมอยันฮีหรือเปล่า
หมอยันฮีเออใช่เป็นหมอยันฮีเป็นมือหนึ่งเลยเป็นหมอมือหนึ่งนะเพื่อน
อ้าว
ถ้าอย่างนั้น
เป็นมือหนึ่งของพยาบาลเหรอ
อีกมือหนึ่งขาด มือหนึ่งนะ
แต่ว่าไม่น่าพูด ถ้าอย่างนั้นเรามาเปิดพร้อมๆกันมาลุ้นพร้อมๆกันเลยนะ
ดีองค์หญิง
ด้วยการรักษาของหมอยันฮีดูซิว่าผาลือนั้นตาจะหายหรือไม่ และแล้ว
เห็นหรือเปล่า ไม่เห็นเหรอ ไม่เห็นเหรอปิดเหมือนเดิม
เห็นแล้ว เจ้าคือม่านฟ้าอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วจ้ะ มันฟ้าเอง
นี่เจ้าจริงเหรอเนี่ย
นี่องค์หญิง
ถ้าหากเขารู้เจ้าสวยอย่างนี้ เมื่อคืนข้าจัดหนักไปแล้ว
ไอ้ผาลือตามึงบอดนะเมื่อคืนเนี้ย
ก็คุยกันหนักไปกว่านี้แล้วคุยกันตีสามยังไม่หยุดเลย
อ๋อ
นพรัตน์นี่พูดอะไรกำกวมแท้ๆ
พูดให้กูคิดเลย
เฮ้ย ตะเบิ่มเมาหลับไปยังไง
เมาหลับหายนั่งตาแป๋วอยู่หลังโรง
ม่านฟ้าดีใจด้วยนะ
องค์หญิง นับว่าเป็นโชคดีของเองที่ได้องค์หญิงมาช่วยทำรักษาหาย
แล้วมึงไม่รักษามั่งเหรอวะ
องค์หญิงก็ไปหาขาเทียมไม้ข้า
เออ
ข้าได้ใส่ขาแล้ว
และแล้ว
ขอบคุณองค์หญิงมาก
ต่อไปนี้มองเห็นแล้วนะ
และแล้ว และแล้ว
มึงช่วยหารองเท้าให้กูหน่อยกูจะหารองเท้าไซส์ไหนเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
โถ่เฮ้ยมาขาอะไรไม่มีขาได้เลยโถ่เอ้ย
ต่อขาเรียบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
นี่ คิดตั้งนานแล้วเนี่ยคิดตั้งนานแล้วเนี่ย
เอาเดินเดิน
ตุ๊กตามาเล่นลงเนี่ยพังหมดอะ เดินเทอยู่
ต่อไปนี้มองเห็นแล้ว อนุญาตให้มองม่านฟ้าคนเดียวห้ามเอาสายตาคู่นี้วอกแวกไปมองผู้หญิงคนอื่นนะรู้หรือเปล่า
ข้าให้สัญญาข้าจะไม่มองใครม่านฟ้า เจ้าพักผ่อนอยู่ที่นี่ เดี๋ยวข้ากับเพื่อนเนี่ย จะไปธุระสักนิดหนึ่ง
ฮะ
ไปแล้วเหรอ
ตาเห็นแล้วก็จะออกเลยเหรอ
กลัดเลยตอนนี้
ฮะ กูกูเข้าทางนี้กันเข้าทางไหนแสบเข่าแล้วมั้ง
ฮะ
เข้าทางนี้วะ
จะไปไหน
เดี๋ยวเข้าไปหางานแป๊บเดี๋ยวมา
เออ
ไปรับงานก่อน เดี๋ยว
เอ๊ะยังไงซะแล้วพอตาหายแล้วออกเลย เชื่อใจได้ไหมเนี่ย เธอเดี๋ยวเขาก็คงกลับ